จากหน้าไพ่นะ ก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกร น้ำกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมนะ แต่ไม่มีธาตุไฟเลยนะ แล้วก็เด่นๆนะ มีเป็น The Sun วันอาทิตย์นะ มีเป็น Temperance ก็คือราศีธนูนะ ก็ขาดธาตุไฟอย่างเดียวนะ ธาตุไฟคือเมษสิงห์ธนูไม่มีนะ แต่ว่าเด่นเป็นธนูขึ้นมากับวันอาทิตย์นะ ก็จากหน้าไพ่นะ Temperance นะ ก็ในตอนนี้นะ เขาน่าจะเหมือนตื่นรู้แล้วนะ หรือว่าทบทวนแล้วก็ตอนนี้เริ่มเย็นลงแล้วนะ ในอดีตนะ สิบดาบเลยนะ ก็มีความเรียกว่าสาหัสสากรรจ์เลยนะ เป็นคนที่จบแล้วเลิกกันไปแล้วได้นะ สิบดาบนะ ก็คือฝากรอยแผลเอาไว้เลยนะ ไม่ใช่คนใหม่นะ แล้วยังมี Six of Cups อีกนะ เป็นคนเก่านะ ที่มีความคิดถึงหรือนึกถึงอยู่นะ หรือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันก็ได้ ถ้าไม่ใช่คนเก่าที่เคยเจอในชาตินี้นะ ก็อาจจะเป็นคนในอดีตนะ ที่คุณอาจจะได้เจอในอนาคตนะ อดีตชาติอาจจะเคยผูกพันกันในอดีตนะ ก็เรียกว่าในตอนนี้นะ สามเหรียญนะ เขาหลังจากที่ทบทวนตื่นรู้แล้วก็ที่ผ่านมานะ เจอบทเรียนกันไปนะ เขาอาจจะทำไม่ดีกับคุณหรือคุณกับเขาอาจจะมีประสบการณ์หรือมีความอะไรอะ เรียกว่าภาพความทรงจำในอดีตนะ ที่ทำให้ต้องหันหลังไกลเนี่ย หันหลังกันไปนะ ก็คือสร้างความเจ็บปวดให้กันและกันนะ แต่ว่าสามเหรียญนะ ในตอนนี้น่าจะใช้ระยะเวลามาพอสมควรแล้วนะ เพราะว่าถ้าหลังจากเขาทบทวนตื่นรู้แล้วนะ เขามีหนึ่งดาบนะ คือ Ace of Swords นะ คือการที่จะตัดหรือจะชัดเจนหรือคิดอะไรได้แล้วนะ แล้วก็มี Knight of Pentacles นะ คนนี้ก็คือมีความทรงจำหรือว่ามีอะไรที่เรียกว่าเขาจะกลับมาอยู่นะ แต่มาแล้วช้ามากนะ คนนี้ก็คืออาจจะมีความเป็นความผูกพันความรู้จักกันหรือว่าเคยรู้จักกันมานานนะ ก็มีความทรงจำด้วยกันนะ ห้าปี แปดปี สิบปีขึ้นไปเลยนะ ก็ห่างหายกันไปนานนะ แต่ว่าหนึ่งดาบนะที่ชัดเจนในใจเขาก็น่าจะยังเป็นคนเก่าๆในอดีตหรือคนที่เขานึกถึงอยู่นะ ก็เขาคิดที่จะมีการเอ่อเข้ามาวนเวียนหรือสานความสัมพันธ์กับคุณนะ เข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะ สามเหรียญคือกำลังวางแผนอยู่เลยนะ สามเหรียญแล้วก็มีเป็นเอ่อสองเหรียญนะ ก็คือจะมีการวนเวียน Infinity นะ balance ประคับประคองความสัมพันธ์กลับเข้ามานะ เป็นสิบเหรียญนะ สิบเหรียญนี่ก็คือมีความเป็นครอบครัวนะ ถ้าในเรื่องของการเงินก็คือเขากำลังเอ่อมีเป้าหมายอยู่ก็ได้นะ ว่าจะต้องทำเงินให้เป็นกอบเป็นกำนะ คือสิบเหรียญเต็มเอ่อหนึ่งแสนสิบล้านไปเลยนะ หรือหลักล้านได้นะ สิบเหรียญนะ ก็คือเต็มที่เลยนะ เพื่อครอบครัวหรือเพื่อการเงินความมั่นคงก็ได้นะ ตอนนี้กำลังเอ่อหมุนเงินอยู่ก็ได้นะ สองเหรียญนะ ประคับประคองอยู่นะ สามเหรียญก็ต้องมีเรื่องการงานการเงิน เขากำลังจะไปทำกิจการหรืออะไรสักอย่างหนึ่งค้าขายก็ได้นะ ส่วนความสัมพันธ์ก็คือคนนี้นะที่เขาจะกลับมานะ เป็นคนที่เขารู้จักคุณมานานนั่นเองนะ แต่ว่าเขาจะมี ปัจจัยบางอย่างที่เขาจะ สร้างเรื่องขึ้นมาหรือว่าทำประเด็นขึ้นมานะให้ได้มีโอกาสกลับมาหาคุณนะเรื่องการงานการเงินได้นะคุณยังเป็น The Sun นั่งในใจเขาอยู่นะก็คือยังเป็นเป้าหมายนะตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณเองก็ยังเป็นอะไรที่โดดเด่นสุดนะแล้วก็ ยังมีความหวงแหนเสียดายอยู่นะสี่เหรียญก็คือหวงนะ ถ้าไม่ใช่หวงนะ หวงเงินหวงทรัพย์สมบัติหวงความสัมพันธ์หวง คนเก่าๆหวงคุณนะหรือว่าอะไรก็ตามนะอันนี้ก็คือเขาอาจจะ มีความเป็นโลกส่วนตัวได้นะสี่เหรียญก็คือยังเก็บบางอย่างไว้นะไม่เปิดเผย ให้คนได้รู้นะก็คือสี่เหรียญเป็นอะไรที่แบบเหยียบไว้เลยนะ ส่วนสิบถ้วยนะก็คือ เรียกว่าโอ้โหสิบดาบสิบถ้วยแล้วก็สิบเหรียญนะคือเคยเป็นครอบครัวกันแล้วก็เคยมีความ สุขนะที่ผ่านมาเรียกว่าคุณน่าจะเป็น number one ของเขานะไม่งั้นจะไม่ขึ้น The Sun นะก็คือ มีทั้งความเป็นครอบครัวแล้วก็มีความรักความอบอุ่นที่ให้กันเต็มสิบเลยนะไม่มีหักนะสิบถ้วยก็เลยมีความเสียดายได้นะนี้เนี่ย มันดันไปเจอสิบดาบคือดันจบไม่สวยนะด้วยตัวเขาเองหรืออะไรก็ตามนะแต่เขาจะกลับมานะโดยที่ เขาก็จะพยายามประคับประคองนะส่วนการงานหน้าเขาก็จะต้องหมุนเงินนิดนึงนะเพื่อ ให้มันเต็มสิบนะแล้วก็จะมีการวนกลับมาของคนเก่าอาจจะมีโอกาสการได้ขอเริ่มต้นใหม่นะหรืออาจจะเป็นคนใหม่เลยก็ได้นะหนึ่งถ้วย Six of Cups เนี่ยอย่างที่บอกถ้าไม่ใช่คนเก่าที่เคยเจอกันใน ชาตินี้นะก็อาจจะเป็นอดีตชาติเลยที่คุณยังไม่เคยเจอเขามาก่อนเลยก็ได้นะแต่ว่า มาเกิดแล้วยังไม่ได้มาพบกันนะพอเวลาลงตัวปั๊บ ก็จะได้มาเจอกันในชาตินี้เองนะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันก็ได้นะหนึ่งถ้วยจะมีข่าวดีนะหรือว่าได้เริ่มอะไร ใหม่ๆนะเพราะว่าคุณยังนั่งเป็น The Sun อยู่นะนี่ก็พูดถึงอดีตนะว่า เป็นทั้งคนเก่าก็ได้หรือคนที่เคยคู่กันในอดีตชาติก็ได้นะจะวนกลับมาเจอคุณนะโดยที่เขาอาจจะกำลังหาวิธีในการเข้าหาคุณอยู่นะเพราะมีสามเหรียญสองเหรียญนะจะมาวนเวียนเกี่ยวข้องนะเพราะว่าในอดีตคุณเคยเป็น ความสุขความทรงจำความมั่นคงของเขานั่นเองนะถึงแม้ว่าจะจบไม่สวยนะสิบดาบนะฝากรอยเอาไว้เลยนะแต่ไม่รู้คุณ จะลืมได้หรือเปล่านะจะอภัยให้ได้หรือเปล่านะสิบดาบนี่ไม่ธรรมดานะ คนนิสัยแบบนี้นะก็ไม่รู้นะว่าเขา จะสามารถปรับปรุงตัวได้แค่ไหนนะแต่ Temperance ก็คือเขาน่าจะเหมือน เริ่มจะตื่นรู้หรือว่าเรียนรู้กับชีวิตอะไรมาแล้วนะก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะ ถึงได้คิดที่จะเข้ามาหาทางเข้าหาคุณแล้วก็มาประนีประนอมเข้ามา เอ่อเรียกว่า balance ในความสัมพันธ์นะกลับมาให้มัน เป็นอะไรที่สามารถเป็นมิตรกันได้นะก็จะมีข่าวดีนะถ้าไม่เอาคนเก่าเนี่ยก็อาจจะเจอคนใหม่รักใหม่ไปเลยนะเพราะมีหนึ่งถ้วยรออยู่นั่นเองนะแล้วคุณเป็น The Sun ด้วยนะคุณจะเลือกคนเก่าหรือคนใหม่ก็ได้นะหรือจะเป็นคนในอดีตชาติกลับมาเจอแล้วได้มาเริ่มกันก็ได้นะก็รวมๆเป็นประมาณนี้